สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันค่ะ สำหรับคนโสดนะ ความรักคนโสดคุณจะ มีความรักครั้งใหม่เข้ามาไหมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีคนคุยก็เข้ามารับชมได้ด้วยเช่นกันเนาะคลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกๆคนเลยนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คลิปความรักคนโสดนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร จะมีใครเข้ามาไหมนะ นกจะขอไพ่นำเรื่องหนึ่งใบนะคะ เป็นพลังงานหลัก ที่ไพ่อยากจะสื่อถึงเราเนาะ สื่อถึงเราคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ ขอขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่กด Super Thanks ให้ด้วย ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาค่ะ ขอไพ่หนึ่งใบนะคะนำเรื่องไพ่หลัก ที่อยากจะสื่อถึงคุณ The Moon The Moon นะคะ The Moon ก็หมายถึงพลังงานของชาวราศีมีน หรือคุณ อาจจะเจอกันในช่วงกลางคืนก็ได้นะ เอ่ออะไรที่มันคลุมเครือ ความรักโรแมนติกก็ได้นะ เดี๋ยวนกขอดูก่อนนะ ขออีกใบละกันเนาะ ขออีกใบหนึ่ง โอเค โอเค เขาน่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูโรแมนติกอ่ะนะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาคู่กันเนี่ยเป็น Nine of Cups นะคะ ก็เป็นคนเจ้าเสน่ห์ คนที่โรแมนติก อ่า แล้วก็คุณหรือเขาอาจจะทำงานในตอนกลางคืนก็ได้กะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพบเจอกันในช่วงเวลากลางคืน อ่า นกมองว่า ในเรื่องของความแบบคลุมเครือไม่น่าจะใช่นะ เพราะพลังงาน ขึ้นมาอีกใบหนึ่งเป็นพลังงานที่ดี นะ อ่านตามหน้าไพ่เลยนะ เพราะว่าถ้าขึ้นมาอีกใบหนึ่งเป็นพลังงานที่ไปในทิศทางเดียวกันกับ The Moon เนี่ย นกก็จะอ่านอีกแบบหนึ่ง แต่ทีเนี้ย คนคนนี้เขาน่าจะมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่โรแมนติกหรือว่าเซ็กซี่ น่าค้นหา อ่า ประมาณนั้น นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณและเขาจะรู้สึก ถูกชะตาต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ คนโสดหรือความรักที่คุณจะได้เจอเนี่ยเป็นเช่นไร โอ้สามไม้นะคะ โดดเด่นขึ้นมาเลยเป็นความรักที่คุณเฝ้าปรารถนาแล้วก็รอคอยมาเสมอ ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยคุณรอมานานแล้วโสดมา สองสาม ปีนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณได้ด้วยนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนไกล สิบเหรียญ สิบเหรียญคนคนนี้เข้ามานะ จริงจังแล้วก็ชัดเจนมากๆเลย มีพลังงานของคู่ชีวิตคุณด้วย พลังงานเนื้อคู่นะคะ หรือคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย ส่งเสริมชีวิตของคุณให้ดีขึ้น มีความสุข มีความร่ำรวย มั่งคั่งในชีวิต คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคู่ชีวิตของคุณได้เลยนะคะเนี่ยนะ ขึ้นสิบเหรียญ เข้ามาคือพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเลย พลังงานเนื้อคู่ก็ขึ้นมาด้วยนะเนี่ย สี่เหรียญค่ะ เป็นคน เป็นคนที่เปิดใจยากก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ขี้อายไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนขี้หึงขี้หวงก็ได้นะ คนคนนี้คือเขาหวงอ่ะ เขาจะหวงคนที่เขารักเนาะ The Sun ความรักครั้งใหม่ พลังงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ อ่า ความรักที่ดีต่อหัวใจคุณ The Sun น่ะ ความรักที่ดีกว่าทุกๆครั้งที่คุณเคยมีความรักมา คุณและเขาเหมือนเป็นความสุขของกันและกัน เป็นแสงสว่าง เป็นสิ่งดีงามในชีวิตของกันและกัน ไม่ใช่แค่ตัวเขาเข้ามาแล้วเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตเรานะ เราก็เหมือนกัน เราเข้าไปในชีวิตเขาอะ เป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่น เป็นสิ่งดีงามในชีวิตเขาเช่นกันนะคะ โอ้โห รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยที่ได้เจอกัน ที่ได้อยู่ด้วยกัน พึงพอใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วก็เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจริงๆนะคะเนี่ยขึ้นไพ่เดอะซันกับสิบเหรียญน่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ทรัพย์สินเนี่ย ปังมากๆ มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ ส่งเสริมกันดีมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณและเขา เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าวัยนะคะ ถ้าเขาอายุเท่าคุณนะ เอ่อ หรือตัวคุณก็หน้าเด็กก็ได้นะ อาจจะเด็กกว่าคุณไปได้เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของวัย เขาอาจจะเด็กกว่า หนึ่งดาบ หนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบเนี่ยเป็นพลังงานของ ความชัดเจน ความเข้มแข็ง ความรักครั้งนี้ ที่คุณจะได้เจอจะเป็นความรักที่ มั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่ แข็งแกร่ง ไม่มีอะไรที่จะมา เอ่อเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณและเขาได้ มีพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาววันพฤหัส ชาววันจันทร์ อ่ะ ชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะ เนาะ อืม เด็กดาบนะคะ เขาอาจจะเป็นคนดื้อก็ได้นะ คนคนนี้นะ เอ่อ ชาวธาตุลม เป็นเด็กดื้อนะคะ เด็กดื้อที่แบบ หวั่นไหว หวั่นไหวกับคุณแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเขาเป็นคนที่เข้ามาทำให้ใจคุณหวั่นไหว คุณหรือเขานะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย แต่ว่า ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆ ทั้งๆที่มีคนเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ เออ มีความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ คุณหรือเขา แต่คนคนนี้ทำให้คุณหวั่นไหวจริงๆ เนาะ ทำให้คุณอยากเปิดใจที่จะรักเขา เขาเป็นคนที่อบอุ่น แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลย อืม เป็นคนสบายๆ เป็นคนที่ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้เขาอ่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้คนคนนี้ มีความสุขนะคะ เนาะ ใครอยู่ใกล้เขาน่าจะสบายใจนั่นแหละเนาะ อืม ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันก็ได้ คนคนนี้จะเป็นคนที่ อยู่เคียงข้างคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคปัญหาในชีวิตก็ตาม เขารักคุณนะคะ อ่า เขาจะรักแค่คุณ เขาจะไม่สนใจใครเลย หรือว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยไม่มองใครเลยก็ได้นะคะ อ่า รักแต่เขาคนเดียวเท่านั้น คุณอาจจะเจอกับคนขี้งอนขี้น้อยใจอย่างนี้ด้วยนะ อ่า มาดูกัน ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญเป็นความรักที่ ไม่ทิ้งกันไปไหน นะ ไม่ว่าคุณหรือเขาจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิต ก็อยู่เคียงข้างกันเสมอนะคะ เอ่อ ช่วยกันแก้ปัญหา ช่วยกัน ฟันฝ่าอุปสรรค หนึ่งไม้ คุณอาจจะ เด็กถือไม้ค่ะ คุณอาจจะได้คุยกันแล้วนะคะ ในบางท่านบางคนได้คุยกันแล้ว แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็ไม่ได้ง่ายนะ อาจจะติดขัดอะไรบางอย่าง มีความยากลำบากในความสัมพันธ์ แต่เหมือนกับ ไม่ได้ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางก็ได้นะ มีพลังงานของชาวราศีธนู สามดาบ นกว่าตัวของเพื่อนๆเองเนี่ยเคยเคยตกอยู่ในสถานการณ์ ที่ยากลำบากในเรื่องของความรักมานะ ตกอยู่ใน สถานการณ์เป็นรักซ้อน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเหลือเกินนะคะ เราต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยคุณมาเจอคนคนนี้ค่ะ คุณเจอเขาในช่วงเวลาที่ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณไม่ได้รีบร้อนที่จะมีความรักใดๆเลยนะคะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองในรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเติมเต็มให้กับตัวเองได้ทุกๆด้าน คุณมีความสุข แล้ว พลังงานนะคะ ความสุขสิ่งดีๆในตัวคุณเนี่ย ก็ยังแบบ เผื่อแผ่ไปถึงคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณด้วย นะ ใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขไปด้วยนะ ตอนนี้คือชีวิตคุณมีความสุขมากๆเลย แล้วคนคนนี้ก็เข้ามา เข้ามาเติมเต็มความสุขให้อีก คือตัวคุณน่ะมีความสุขอยู่แล้วนะคะ พูดใหม่เนาะ มีความสุขอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยคนคนนี้เข้ามาก็ ก็เพิ่มความสุขที่มีไปอีก เนาะ สิบถ้วยอะค่ะ ดูสิคะ คือคุณน่ะสุขเต็มที่แล้ว แต่เขาเข้ามา เขาไม่ได้มาลดทอนความสุขในชีวิตคุณเลย ต้องบอกอย่างเงี้ย คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะเนี่ย ห้าไม้ อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีในความสัมพันธ์ เหมือนเป็น เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณและเขาไปเลยอะนะ อ่า คุณอาจจะอยู่ไกลกันแต่คนคนนี้เขาไม่ได้หวั่นกลัวเลยนะคะ ในเรื่องของอุปสรรค เขารักคุณ คนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาคิดถึงการที่จะ ยกย้ายถิ่นฐานนะคะ มาอยู่กับคุณเลยก็ได้นะ ขึ้นไพ่ Temperance เนี่ย อืม ถ้าอยู่ห่างไกลกันเนี่ย เขาอาจจะคิดถึงการที่เขาจะย้ายงาน ย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่กับคุณ หรือว่าเขาคิดถึงการที่จะวางแผนให้คุณไปอยู่กับเขาก็ได้นะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันแบบ คนละประเทศประมาณนี้เนาะ สามถ้วยเจอกัน ผ่านงานเลี้ยงผ่านสังคมนะคะ สถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้ แปดถ้วย คนคนนี้เขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ แปดดาบเนี่ยขึ้นมาตอกย้ำว่าเป็นคนไกล แล้วก็อาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้ว แต่พอมาเจอคุณเนี่ย เขารู้สึกดีจังเลยนะคะ เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนที่ ที่เขารู้สึกปลอดภัยที่จะรัก หรือเขารู้สึกเลยนะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เขาเคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณคือเนื้อคู่ของเขาอะไรประมาณนี้ ดูสิคะ เป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณนะ คุณและเขามีจิตวิญญาณที่สูงด้วยกันทั้งคู่ละ อืม โอ้ไพ่สองใบนี้ขึ้นมานี่แบบ คุณและเขาจะรู้สึกถึงกันได้นะ เวลาที่เจอกันรู้จักกันจะสื่อได้ว่าอ๋อคนคนนี้ใช่ จะเป็นความรักที่ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคู่อื่นๆน่ะแต่คุณ คุณทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ยากเลยนะคะบางคนมองว่าเอ๊ะอยู่ไกลกัน นะคะเอ่อแตกต่างกันในทุกเรื่องมันต้องยากแน่เลยสำหรับคู่อื่นๆแต่สำหรับคู่ของคุณนกบอกเลยนะคุณและเขาอะเหมือนสบายๆขึ้นสิบไม้ใบนี้เป็น เป็นสิบไม้ที่ผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะเขาจะแบบ เขาจะแบบไม่ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยกับการแบกไม้ในในในอ้อมแขนของเขาเพราะว่าสำหรับอื่นเนี่ยจะต้องเหนื่อย เนาะจะต้องพยายามอะไรอย่างเงี้ยมันยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากเลยนะคะไม่ไม่เกินความสามารถของเขาด้วยนะขึ้นไพ่ The Magician บางท่านบางคนนี้คุยกับ คนที่ดูไพ่ได้ด้วยนะเนี่ยนะหรือคนที่เข้ามารับชมเนี่ยเป็นพ่อหมอแม่หมอได้ด้วยนะเนี่ย ชาวราศีเมษ หกไม้คนคนนี้ เขาอยากที่จะชนะใจคุณ เขาเป็นคนที่ ทุกคนให้ให้การยอมรับเขาแล้วนะ หน้าที่การงานของเขาโดดเด่นนะคะแล้วก็ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการน่ะ เขาเป็นคนที่มีบารมีนะคะแล้วก็ มีคนให้ความเคารพนับถือเขาเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ย นกมองว่าคนคนนี้เขามีความรักที่จริงจังกับคุณมากๆเลย หรือความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ต่อให้ยากในความสัมพันธ์อื่นๆอาจจะด้วยบารมีของเขาอะที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันไปต่อได้ง่ายๆเนาะอ่า ควีนถือเหรียญนะคะ เขารักคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะคู่ควรกับความรักที่ดี คุณคือคนที่กุมหัวใจเขาไว้ได้นะ เนี่ยดูสิคะไพ่สองใบนี้เป็นเป็นไพ่คู่ขึ้นมานะคะ อ่า เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาตามหามาตลอดเลย เขารักคุณนะคะเขาจะดูแลแล้วก็ปกป้องคุณอย่างดีที่สุด เขาอยากที่จะให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขาอยู่เคียงข้างเขานะคะคนคนนี้เขาอาจจะดูดุดูน่าเกรงใจในสายตาผู้อื่นแต่เขาจะเกรงใจคุณ อาจจะด้วยหน้าที่ตำแหน่ง ของเขาอะนะที่เขาจะต้องแบบดูดุดูเคร่งขรึม แต่กับคุณน่ะเขาอ่อนโยนนะเขาปกป้อง ดีมากมายเลยค่ะคนโสด คนโสดค่ะจะเจอกับความรักที่ โอ้โห ไพ่ใบนี้นะ ขอปิดก่อน ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ของ The Lover ไพ่ความรัก ไพ่คู่รัก คนคนนี้ คุณและเขานะคะ จะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆเลย จะรู้สึก หลงไหลซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวตนนะคะ รูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างมันมันถูกใจไปหมดอะ เอาจริงๆคือเป็นความรู้สึกว่า ชอบคนนี้ชอบแบบนี้เลย อธิบายไม่ถูกว่าว่าชอบอะไรนะ แต่ว่า ชอบทั้งหมดที่เป็นเขาอะ เขาก็เหมือนกัน เขาจะรู้สึกว่า เขาชอบทั้งหมดที่เป็นตัวคุณเลย เขาอาจจะแยกออกมาไม่ได้นะว่าเนี่ยชอบตรงนี้ตรงนี้นะ ชอบแก้มนะ ชอบจมูกเธอนะ ไม่ใช่ คือเขาเขาบอกเลยว่า เขาชอบทั้งหมดที่เป็นคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยตัวตนอะไรของคุณก็ตาม แล้วจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะ อ่า อาจจะมีอารมณ์แบบ คลั่งรักนะคะ คลั่งรักหนักมาก จริงๆ เพราะว่าไพ่คู่ขึ้นมาเยอะมาก เหมือนกับความรักครั้งนี้คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ คนโสด เพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้คุณอาจจะรอคอยความรักดีๆมานานแล้ว เก้าดาบ King of Swords คุณอาจจะเป็นคนคิดมากในเรื่องของความรักนะ คุณกลัวไง คุณกลัวที่จะต้องเจ็บ ต้องเสียใจกับความรักอีก แต่คนคนนี้ทำให้คุณอะอยากจะเปิดใจที่จะรักเขา เขาทำให้คุณอะปั่นป่วนหัวใจนะคะ เขาทำให้คุณละลาย จริงๆนะคะ คุณหวั่นไหวกับคนคนนี้มากๆเลย มีไพ่พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยกันก็ได้นะ The Fool เจอกันผ่านการเดินทางการท่องเที่ยว การเริ่มต้นใหม่ ไพ่บอกว่าความรักครั้งนี้ คุ้มค่าเหลือเกินกับ กับความเสี่ยงนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเปิดใจให้กับใครปุ๊บก็เหมือนกับเรามีความเสี่ยงในในการที่จะเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คนคนนี้ นะ เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆเลย ไม่ว่าเขาอยู่ห่างไกลจากคุณแค่ไหนเขาจะมา เขาจะชัดเจน The Tower นะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ คนโสดอาจจะเข้ามาปุบปับฉับพลันโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดหวังว่า เอาอยู่ๆเราจะมีคนที่ใช่เข้ามา แล้วก็จะเป็นความรักที่ดีขนาดนี้ เหมือนกับว่า คนโสดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คุณเป็นคนที่ ทำงานนะคะ อยู่กับตัวเองได้มีความสุขมีสังคมที่ดีมีเพื่อนที่ดีแล้ว แล้วทีเนี้ยคุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดหวังนะ เออ แต่คนคนนี้อยู่ๆเขาก็เข้ามาโดยที่คุณก็ แปลกใจอยู่เหมือนกัน สิบดาบนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเคยเจ็บในความรักมาแล้ว นกว่าคนคนนี้ ถ้าเขาเคยเจ็บเคยเสียใจในเรื่องของความรักมา หนักๆเลยนะ สิบดาบนี่คือหนักมากเลยนะคะ เขาจะรักคุณมาก เขาจะดูแล เขาจะใส่ใจคุณ เหมือนเขารู้ว่าว่าการอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย การดูแลความรักเนี่ยต้องทำยังไง เขามีประสบการณ์ เขารู้ว่าเขา เขาจะแสดงออกกับคนรักเขายังไง ความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นอะไรที่ สำคัญมากๆ แล้วเขาก็รู้ดี เนาะ อืม การที่เขามาเจอคุณเนี่ย ถ้าคุณเจอกับคนที่เขาแบบยังไม่ได้มีความมั่นคงอะไรในชีวิตนะ คุณเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ทำให้เขาอะ อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะเก็บเงิน อยากจะดูแลคุณได้ อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากจะพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ อืม ประมาณนั้นเลย คือเหมือนกับความรักครั้งนี้เป็นพลังงานที่ดีของกันและกันนะ เพราะว่าขึ้นไพ่เดอะซันใบนี้มีเด็กสองคนนะคะ เป็นเหมือนกับว่า อย่างที่นกพูดไปอะค่ะว่าเป็นพลังงานที่ดี ทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาอยากที่จะ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเจอคนคนนี้เขาก็เหมือนกัน เนาะ ต่างคนต่างก็อยากที่จะดีขึ้น แล้วก็เป็นคนรักที่น่ารักต่อกันมากๆนะคะ มีรอยยิ้มให้กันเสมอ Nine of Swords เด็กถือเหรียญ ดูสิคะ คนคนนี้เขาจริงจังแล้วก็ทุ่มเทกับคุณมากๆเลย เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญเขามีเท่าไหร่เขาให้คุณหมดใจเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้โห ทุ่มเทมากๆ เขารักคุณหมดใจอ่ะ คิงถือกระทาชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู โอ้โห ทุกคนดูสิคะ นี่ไพ่คู่ขึ้นมาอีกแล้ว ถึงเวลาแล้วนะคะ คนโสด สิ้นสุดการรอคอย คุณจะได้เจอกับคู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมีอ่ะ ทำงานเก่งด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็วางตัวดี นกว่าคุณและเขาเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันนะ อาจจะเป็นคนที่มีความฮอตด้วยนะ ฮอตร้อนแรงนะคะ เป็นหนุ่มแซ่บสาวแซ่บด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ มีไฟในการทำงาน แล้วเนี่ยแหละทำให้คุณอ่ะสองคนอ่ะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอ่ะอยู่ด้วยกันน่ะ หาเงินเก่งด้วยกันทั้งคู่ทำงานเก่ง มีเสน่ห์นะคะ เนี่ยถ้าใครได้ไพ่สองใบนี้นะ ไพ่เอ่อ คิงถือกระทาหรือว่าควีนถือกระทาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่น่าเบื่อเอาจริงๆนะ อยู่ด้วยแล้วสนุกอะอยู่ด้วยแล้วมัน ไม่น่าเบื่อนกอธิบายไม่ถูก <laughs> แต่ทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่าคนที่น่าเบื่อเป็นยังไง แต่รับรองเลยว่าคู่ของคุณเนี่ยไม่น่าเบื่อแน่นอน แล้วเขาก็ไม่เบื่อคุณด้วย เพราะคุณก็ไม่ได้น่าเบื่อนะ โอ้โห เจ็ดถ้วยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกัน มีคนเข้าหาเยอะ หรือว่าคุณและเขาอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะ โอ้โห เจ้าเสน่ห์นะคะ เจ็ดดาบ เรามัดระวังตัวเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆ เพราะว่ามีอดีตด้วยกันทั้งคู่ คุณอาจจะเจอกับคนในเครื่องแบบนะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการรักษาเยียวยา เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงเนาะ พ่อไม้แม่ไม้นะ สี่ไม้ คนคนนี้แหละจะเข้ามากุมหัวใจคุณ คนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะ เขาจะทำให้คุณ อยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง เขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรักครั้งนี้มากๆ ขึ้นสี่ไม้นะคะ ก็หมายถึงการมั่นหมายการแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่อยู่ ด้วยกัน สองไม้ค่ะ คนโสด คุณอาจจะกำลังรอความรัก ครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเนาะ ไพ่บอกว่า การรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลงแล้ว คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ความรักที่คุณปรารถนานะคะ The World โดดเด่นมาเลยนะคะ ก็เป็นคนไกลได้ด้วยนะ คนไกลหรือว่าคนที่เขาอะเข้าใจชีวิตแล้ว เขาจะเจอคุณในช่วงเวลาที่เขาก็เติบโตในเรื่องของ เอ่อจิตวิญญาณ เขามีวุฒิภาวะแล้ว เขาพร้อมแล้วที่จะ ลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่ง เนาะ หรือถ้าว่าทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางภาษาก็ได้นะคะ คนคนนี้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขึ้นเด็กถือถ้วยก็ เป็นคนที่น่ารักอ่อนหวานนะคะ คนคนนี้อาจจะทักคุณมาติดต่อคุณมาก่อนก็ได้นะ ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้มาเจอคลิปนี้ขอให้คุณได้รับพลังงาน ในคลิปนี้กลับไปนะ ขอให้เกิดขึ้นจริงโดยเร็ววันนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองแอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ